ความเข้าใจนะครับ Photoshop นะครับสำหรับเพื่อนๆที่วาดรูปนะครับ เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูปกก่อนเล่มนี้นะครับ เป็นนะครับ เป็นสอน basic การลงสีแสงเงาเปลี่ยนงานลงสีให้มีมิติ แล้วก็โดดเด่นนะครับ เล่มนี้ก็จะใช้การวาดนะครับกับโปรแกรม Photoshop นะครับ เล่มนี้มีสอนแน่นอนนะครับ ใครอยาก up skill ความรู้ครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับว่าเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการวาดรูปมีอะไรบ้าง ชื่อเรียกชื่ออะไรบ้าง แล้วก็สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะจ๊ะ นี่แน่นๆเลยนะครับ เรียน Photoshop ไปได้ด้วยเลยนะครับ ข้อมูลนะฮะ อธิบายเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ นี่มีรูปแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ การใช้บัตรนะครับ วาดรูปเนี่ยตัว brush นี่สำคัญมากนะครับ ในการวาดรูปนะครับ นี่ตัว blending นะครับ การซ้อนภาพ พอซ้อนภาพใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ ซ้อนปุ๊บเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกการซ้อนภาพนะครับ blending mode ของ Photoshop แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม skill วาดรูปนะครับ แล้วก็ใช้ Photoshop เก่งขึ้น แล้วก็จัดไปเพื่อนๆในตะกร้าครับ